ตกขึ้นมานี่พี่น้อง คันยอดหม้องนี้ที่เพิ่นแตกขึ้นมานี่ คันเพิ่นใหญ่ไปกว่านี้เดะค่ะ รากเพิ่นเนี่ยที่ทำหน้าที่สะสมแป้งอยู่ดีดีนี่เพิ่นก็ต้องแบ่งสารอาหารเพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยงกิ่งที่เพิ่นแตกขึ้นมาใหม่หม้องนี้พี่น้อง มันก็บ่แม่นผลดีปานใดเนาะค่ะ หัวเพิ่นน่ะจากที่เราสิได้เอาไปขายได้น้ำหนักดี หัวนั้นได้น้ำหนักดี เปอร์เซ็นต์แป้งได้ดี กลับกลายเป็นว่า หนึ่ง เปอร์เซ็นต์แป้งสิลดลง สอง น้ำหนักของหัวมันสำปะหลังนี่ก็สิลดลงคือกัน เพราะว่า เพราะว่าน้ำหนักเพิ่นลดนะ เพิ่นนั่นได้ส่งสารอาหารนี่มาหล่อเลี้ยงกิ่งใหม่ที่เพิ่นสิเจริญเติบโตไปหน้านะคะ เพื่อเป็นการป้องกันพี่น้องบ่ให้หัวมันเรานี่น้ำหนักลด คันแม่นว่าเราตัดลำอิหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็อย่าให้เกินเดือนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ฟ้าวขุดหัวไปขายซะ มันฮอดเวลาที่เราสิต้องขุดหัวขายแล้ว สวัสดีจ้า พบพ้อกับลูกอีสาน Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาพบพ้อกับบรรยากาศอยู่ไร่มันสำปะหลัง แต่ว่าต้นมันสำปะหลังที่พ่อแม่พบพ้ออยู่ต่อหน้าหม้องนี้เนาะค่ะ เป็นต้นมันที่เรานั่นได้ตัดลำเพิ่นเนี่ย เพื่อที่จะเอาไปขยายต่อ เพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อนะพี่น้อง ซึ่งต้นนี้เราก็ได้ท่อนพันธุ์ทั้งเบิดสาม เอ้ย ซึ่งต้นนี้นะคะ ขอ ขอโทษพี่น้อง ต้นนี้นี่เราก็ได้ลำทั้งเบิดสามลำพี่น้อง หนึ่ง นี่ สอง แล้วก็สาม พี่น้องจ๋า แต่ว่าซึ่งนั่นมันบ่แม่นประเด็นพี่น้อง ประเด็นที่เราสิเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังก็คือว่า ต้นมันต้นนี้เราได้ทำการตัดลำเพิ่นเนี่ยทั้งเบิดสามสัปดาห์พี่น้อง สามสัปดาห์เนาะ สามสัปดาห์ก็ตกไปทั้งเบิดสิบห้ามื้อพี่น้องจ๋า สิ่งที่เราอัศจรรย์ใจก็คือว่าเป็นหยังเรานั่นตัดลำเพิ่นไปแล้วนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นคือบ่ตายน่ะนะ หม้องนี้นี่คือสิ่งที่เราอัศจรรย์ใจ ก็เลยไปศึกษาข้อมูลมาเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสำปะหลังนี่เป็นพืชอัศจรรย์หม้องที่ว่าถึงแม้ว่าเราสิตัดต้นเพิ่นออกไป เพิ่นก็บ่ตาย ญ้อนว่ารากเพิ่นเนี่ยยังฝังอยู่ในดินพี่น้อง รากเพิ่นก็ยังคงเฮ็ดงานแล้วก็ทำหน้าที่ในการดูดสารอาหารเนาะพี่น้องเนาะ จากดินนี่ล่ะพี่น้องจ๋า แล้วทีนี้เนี่ยรากเพิ่นที่อยู่ใต้ดินนี่บ่ว่าสิเป็นรากฝอย บ่ว่าสิเป็นรากฝอยหรือว่ารากที่เพิ่นทำหน้าที่สะสมสารอาหาร ซึ่งนั่นก็คือหัวมันสำปะหลังนะคะ เพิ่นก็ยังคงทำหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ ยังคงทำหน้าที่ในการดูดซับสารอาหารเพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยงลำต้นของเพิ่นน่ะพี่น้อง แล้วทีนี้ผ่านมาฮอดสัปดาห์ที่สาม เนี่ยเพิ่นก็แตก แตกยอดออกมาหม้องนี้ล่ะพี่น้องจ๋า แตกยอดออกมาหม้องกิ่ง ไอ้ลำ ลำต้นเพิ่นเนี่ยพี่น้อง หม้องตาเพิ่นนี่ค่ะ หม้องเปลือกเพิ่นนี่ ถ้าพี่น้องสังเกตดีดีหม้องนี้นี่จ้ะ นี่นี่ หม้องนี้นี่ก็เป็นยอดที่เพิ่นแตกออกมาจากลำต้นอีกเด้พี่น้อง นี่หม้องนี้ก็แตกออกมาคือกัน เพราะว่าจากส่วนนี้คือสิเป็นบริเวณเปลือกของเพิ่นนะคะ เนี่ยเดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องได้เบิ่ง ที่จริงแล้วตอนที่เราปลูกนะคะ ตอนที่เราปลูกเนี่ย ต้นเพิ่นก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง น้อยน้อยส่ำนี้บ่ถึงบ่ส่ำสองนิ้วซ้ำค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์เด้อจ้ะ บัดห่าเพิ่นได้กินฝุ่นกินปุ๋ยแล้วเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นบวกกับ บวกกับลำต้นท่อนพันธุ์เพิ่นนี่มีการแตกตาออกมากลายเป็นกิ่งใหม่ตัวนี้ค่ะ เพิ่นก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ คันพี่น้องสังเกตเนาะพี่น้อง นี่สิเห็นหม้องนี้ หม้องกลางกลางนี่สิเป็นไอ้ สิเป็นท่อนพันธุ์เก่าที่เราเอามาปลูกเนี่ยค่ะ ดำดำนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ค่ะ นี่ อันนี้เรา ไอ้ยอดยอดที่เพิ่นแตกออกมาเนี่ยพี่น้อง เราเอาคือสิ เราบ่ได้เอา เราบ่ได้ อั่น หว่านฝุ่นหว่านปุ๋ยให้เพิ่นอีกแล้วเดะค่ะพี่น้อง เพราะว่า เราสิบ่ได้หล่อเลี้ยงลำเพิ่นเนี่ย เพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อแล้ว เพราะว่าเราสิขุดแล้วนะค่ะ เนี่ยมันก็ถือว่าโดนเกินไปนะคะ ที่เราปล่อยเพิ่นอยู่ในดิน แล้วทีนี้เราปล่อยเพิ่นอยู่ในดิน แต่ว่าต้นเพิ่นก็บ่ตายดอกพี่น้อง ตราบใดที่ฝนบ่ตก น้ำบ่ท่วมนี่ เพิ่นก็ยังสิคงเจริญเติบโตของเพิ่นไปเรื่อยเรื่อยนี่ล่ะค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ในความอัศจรรย์ของเพิ่นเนี่ย แต่ว่ามันก็บ่แม่นเรื่องดีเดะค่ะ ที่เราสิปล่อยให้เพิ่นอยู่ในแบบจั่งซี้โดนโดน เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าคันแม่นว่า เนี่ย ยอดเพิ่นที่เพิ่นแตกขึ้นมานี่พี่น้อง คันยอดหม้องนี้ที่เพิ่นแตกขึ้นมานี่ คันเพิ่นใหญ่ไปกว่านี้เดะค่ะ รากเพิ่นเนี่ยที่ทำหน้าที่สะสมแป้งอยู่ดีดีนี่เพิ่นก็ต้องแบ่งสารอาหารเพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยง กิ่งที่เพิ่นแตกขึ้นมาใหม่หม้องนี้พี่น้อง มันก็บ่แม่นผลดีปานใดเนาะค่ะ หัวเพิ่นน่ะจากที่เราสิได้เอาไปขายได้น้ำหนักดี หัวนั้นได้น้ำหนักดี เปอร์เซ็นต์แป้งได้ดี กลับกลายเป็นว่า หนึ่ง เปอร์เซ็นต์แป้งสิลดลง สอง น้ำหนักของหัวมันสำปะหลังนี่ก็สิลดลงคือกัน เพราะว่า เพราะว่าน้ำหนักเพิ่นลดนะ เพิ่นนั่น ได้ส่งสารอาหารนี่มาหล่อเลี้ยงกิ่งใหม่ที่เพิ่นสิเจริญเติบโตไปหน้านะคะ เพื่อเป็นการป้องกันพี่น้องบ่ให้หัวมันเรานี่น้ำหนักลด คันแม่นว่าเราตัดลำอิหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็อย่าให้เกินเดือนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ฟ้าวขุดหัวไปขายซะ มันฮอดเวลาที่เราจะต้องขุดหัวขายแล้ว แต่ว่าสำหรับ ลูกอีสาน Channel นี่ก็คือเราปลูกหลายหม้องนะพี่น้อง เราปลูกหลายแปลง ฝั่งทางพู้นก็เราก็ปลูกไปแล้วพู้น ฝั่งทางพู้นนะคะ เราปลูกไปแล้ว นี่ล่ะเราก็ได้ท่อนพันธุ์จากแปลงนี้นะคะ เอาไปปลูกฝั่งพู้น บัดทีนี้พอเราปลูกฝั่งพู้นเรียบร้อยแล้ว เราก็สิมาปลูกฝั่งทางพี้ แต่ว่าเราสิต้องเอา นี่ค่ะ เราสิต้องขุดหัวไปขายก่อนพี่น้องจ๋า นี่ เราสิต้องขุดหัวไปขายก่อนเดะ ที่พี่น้องเห็นอยู่พู้นก็คือยังบ่ทันได้ขุดเดะค่ะ เพียงแต่แค่ว่าตัดลำเพิ่นออกซื่อซื่อ อันนี้ก็เป็นอีกเหง้าหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เป็นอีกเหง้าหนึ่งนี่ล่ะค่ะ นี่เพิ่นกำลังสิใหญ่ขึ้นพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ อันนี้เราเอาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่า หัวเพิ่นนั่นแก่เต็มที่แล้วนะพี่น้องเนาะ หัวเพิ่นแก่เต็มที่แล้ว นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งพี่น้อง พู้นยาวไปฮอดพู้นล่ะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องไปเบิ่งนะคะหลายหลายต้นนำกันว่า ที่เราตัดลำออกไปแล้วนี่เพิ่น เพิ่นบ่ตายญ้อนว่าเพิ่นยังมีหัวอยู่ฝังอยู่ในดินอยู่น่ะพี่น้อง ที่เพิ่นทำหน้าที่ในการสะสม อ่า สะสมพวกแป้ง สะสมคาร์โบไฮเดรตไว้นะคะ ในดินน่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกหลายหลายต้นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเลยค่ะ นี่ พี่น้องก็มาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ก็คือกัน นี่เห็นบ่ แตกออกมาค่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นแตกออกมานี่ใบเพิ่นก็มีลักษณะที่บ่ค่อยงามดอกพี่น้อง ก็สิเป็นใบกูดแหน่ เป็นใบบ่งามนะคะ เป็นใบเสียวๆแหน่นะพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าตอนเนี้ยรากเพิ่นเนี่ยมันเต็มที่แล้ว มัน มันมีสารอาหารอยู่ในหัวเพิ่นนี่เต็มที่แล้ว มัน ถามว่าเพิ่นนี่ส่งมาหล่อเลี้ยงใบที่เกิดใหม่นี่ได้บ่ ก็ได้อยู่จ้า ได้อยู่ แต่ว่าเพิ่นก็สิส่งเข้ามาเลี้ยงได้บ่เต็มที่นะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ พี่น้องเห็นอยู่บ่ตารางค่ะ หัวมันจั่งซั้นนะ นี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย อันนี้ก็เป็นหัวมันนี่เขาเอิ้นว่ารากสะสมแป้งเด้อพี่น้องเด้อ หัวมันสำปะหลังนี่ล่ะหม้องที่เราสิได้เงิน อันนี้ก็เป็นเหง้ามันเพิ่นเนาะ ที่เพิ่นแตกออกมาจากนี่ อันนี้ก็เป็นท่อนพันธุ์เก่าเด้พี่น้องนี่ ดำดำนี่ เป็นท่อนพันธุ์เก่าที่เรามาปักตั้งแต่ที่แรกนี่พี่หมอ คือคลิปก่อนหน้าที่ลูกอีสาน Channel เว้าสู่พี่น้องฟังนั่นล่ะ ไอ้โตบัดยามนี่ก็คือความอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง บัดห่าพอเพิ่นแตกยอดออกมาเสร็จแล้วปึ๊บ ยอดเพิ่นซุมนี้เจริญเติบโตแม่นบ่ กลายเป็นกิ่งเนี่ย กลายเป็นลำต้นนี่เพิ่นก็สิห่อหุ้มท่อนพันธุ์เก่าของเพิ่นค่ะ เพราะว่าท่อนพันธุ์เก่าของเพิ่นนี่ก็คือแบบว่าเพิ่นได้ทำหน้าที่ส่งต่อ ได้ทำหน้าที่หล่อเลี้ยง นี่กิ่งที่เกิดมาใหม่เพิ่นใหญ่เพิ่นโตแล้วต้นนี้ก็สิหุ้มเอาเพิ่น เพิ่นก็สิตายนะคะ นี่หม้องท่อนพันธุ์เก่าเพิ่นก็สิตาย นี่ อันนี้หัวเพิ่นก็ใหญ่พี่น้อง นี่ อันนี้แค่หัวเดียวเด้อค่ะ สิบ่ขุดให้เบิด เบิ่งเบิดดอก เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้มารีวิวหัวมันพี่น้อง แต่ว่าเรื่องเปอร์เซ็นต์ความหัวใหญ่นี่บ่ต้องพูดถึงเลยค่ะ มันเป็นมันอายุครบสิบเอ็ดเดือนแล้วนะพี่น้อง เปอร์เซ็นต์แป้งเพิ่นก็ดี แต่ว่าสิถิ้มไว้โดนก็บ่ดี ตัดลำออกแล้ว เพิ่นบ่มีใบ เพิ่นบ่มีใบในการสังเคราะห์แสงนะพี่น้อง อาหารที่เพิ่นสิได้รับมันก็จั่งใดล่ะ ก็ได้อยู่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นหากินอาหารอยู่ในดิน แต่ว่าคันเพิ่นมันบ่มีใบในการสังเคราะห์แสง หัวเพิ่นนี่ก็ต้องส่งอาหารมาหล่อเลี้ยงใบซุมที่เกิดมารุ่นทีหลังนี่นะพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิถมไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกต้นอื่น นี่ นี่พี่น้องเบิ่ง นี่ อันนี้ทุกต้นนี่ค่ะ คือเราได้ตัดลำเพิ่นออกแล้วเด้พี่น้อง นี่ ต้นนี้ก็คือกัน นี่ อันนี้ก็แสงอยากสิจ้าแหน่เด้อจักหน่อยพี่น้อง นี่ นี่เบิ่งติล่ะ ใบนี้บ่มีประโยชน์ดอกพี่น้องนี่ นี่ พี่เบิ่งดินเพิ่นแตกนี่ ดินแตกนี่ก็คือหัวมันเด้พี่น้อง กวดให้พี่น้องเบิ่งอีกจักบาทตัวล่ะ เห็นแล้วก็อดใจบ่ไหวอะนะ โอ้ หัวเพิ่นอยู่เลิกๆพู้นพี่น้อง อืม นี่ก็จะมีเทิงรากฝอยรากฝอย แล้วก็รากสะสมแป้งเพิ่นอยู่ตาราง เอ้าบ่ขุดดอกค่ะ เดี๋ยวจั่ง จั่งเบิ่งพู้นล่ะเด้อ มื้อขุดพู้นล่ะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นท่อนเก่าเพิ่นซั้นเด้ นี่เป็นท่อนเก่าเพิ่นค่ะ อันนี้ก็แตกออกแล้วพู้นน่ะ จนสิใหญ่แล้วพี่น้อง เอาไว้โดนบ่ได้เด้อค่ะ นี่ต้องฟ้าวขุดเด้อค่ะนี่ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้แหละเนาะค่ะ อันมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆซั้นดอกว่า ว่าลำมันที่เราตัดลำเพิ่นไปเฮ็ดท่อนพันธุ์เนี่ย ที่มีตัดไปแล้วเหง้ามันนี่ก็อายุได้ประมาณสิบห้ามื้อเนี่ยค่ะ ผลเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ นี่พี่น้องก็คือความอัศจรรย์ของเพิ่นนั่นล่ะ ตัดลำออกก็ยังบ่ตายอยู่เด้พี่น้อง ก็ยังคงแตกยอดขึ้นมาเสยตุ๋ยนั่นนะค่ะเนาะ เอาเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ อย่าลืมคือเก่าค่ะ อย่าคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไผบ่ทันได้ติดตามก็มากดติดตามไว้เด้อ ก็สิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ ได้เบิ่งคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการเฮ็ดมันสำปะหลังนี่ล่ะ ได้เบิ่งในทุกทิศทุกมุมทุกแง่ นั่นล่ะไปเทคนิคต่างๆเนาะ ของการปลูกมันกับทีมงานลูกอีสาน Channel พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ